นี่เป็นคลิปโครงสร้างนะครับ ตอนนั้นจากเสา ฝั่งด้านหลังนะครับ จะเป็นท่อมา เสร็จปุ๊บก็จะเป็นท่อน้ำดี ท่อเล็กนะครับสี่หุน แล้วก็ท่อน้ำทิ้ง2 นิ้ว แล้วก็ท่อที่เข้าถังแซก4 นิ้ว แล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้ มาติดคานนะครับ ไล่มาแล้วก็มาตรงเสาปูน จากนั้นก็จะวิ่ง ท่อไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อตอนแก้ไขนะถ่ายวิดีโอไว้นะครับ วิ่งมาปุ๊บ จากนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นท่อออกมาจากฝั่งโน้นนะครับ ตรงหัวเสาพอดีเลย จากนั้นก็จะเข้ามานี้นะครับ เข้ามาแล้วก็จะมาเป็น3ทาง 3ทางตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า3ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นถังฝั่งนี้มานี่ก็จะออกมานี่ ทางฝั่งนี้มานี่ก็จะออกมานี่นะครับ จะออกทางร่วมนะครับ นี่นะครับ มาตรงนี้ก็จะเป็น ตัวใหญ่ด้านล่างก็จะเป็นถังที่ออกมาจากถังแซกนะครับ ทั้ง3ถัง ส่วนถังตัวนี้จะเป็นถังน้ำทิ้งนะครับ ตรงนี้ จะเป็น น้ำดีนะครับ เดี๋ยวค่อย ใส่ตรงนี้ลงไป ส่วนทางฝั่งนี้ก็จะ ทำวาล์วไว้เปิดออกฝั่งโน้นนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่ มาดูฝั่งนี้นะครับ ออกมาจากห้องน้ำแรก ตรงนี้ห้องน้ำที่2แล้วก็ซิงค์ล้าง หน้านะครับ ด้านหน้า ห้องน้ำด้านในตรงนี้นะครับ ปื๊ด แต่จริงแล้วแรกๆเราจะไม่ให้ออกฝั่งนี้นะครับตอนนี้เผื่ออนาคตถ้าเกิดว่าเขาถมที่ฝั่งโน้น ก็จะเดินออกไปฝั่งนี้ แต่เราจะปิดไว้ก่อนโดยการปล่อยมาทางฝั่งนี้นะครับ <coughs> นะครับก็จะออกฝั่งโน้นทั้ง3ท่อเลย